สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ Microsoft นะครับได้ทำการเปิดตัว Copilot+ PCs นะครับในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับอีเวนต์ตัวนี้นะครับ Microsoft ได้ประกาศว่านะครับได้รีสถาปัตยกรรมใหม่นะครับในเรื่องของ จี พี ยู นะครับ ซี พี ยู แล้วก็เพิ่มความสามารถของ เอ็น พี ยู นะครับ เอ็น พี ยู คือ Neural Processing Unit นะครับในการให้ เอ ไอ ประมวลผลได้ดีขึ้นนะครับ โดยสำหรับอีเวนต์สำคัญของ Microsoft นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ กล่าวไปในเรื่องของ ซี พี ยู จี พี ยู แล้วก็ เอ็น พี ยู นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชัน Recall นะครับ Recall มันคือการกลับไปหาประวัติเก่าๆ ในการแชทต่างๆ เกี่ยวกับพวก Office สามหกห้า หรือไฟล์ทุกอย่างที่เก็บไว้อยู่บนคลาวด์ของ Microsoft อาทิเช่น อาจจะเป็นในส่วนของ Microsoft Outlook นะครับ ส่วนของ SharePoint ในส่วนของตัว Microsoft Teams นะครับ หรือว่า Conversation ต่างๆ ที่อยู่บนรูปแบบของ Office สามหกห้า นะครับ เราสามารถทำการกลับไปหาประวัติ History ต่างๆ ไม่ว่าเราคุยกับใครนะครับ เราอาจจะจำบางเรื่องไม่ได้แล้วเราอาจจะมีkeyword นะครับ โดยการ jump to search แล้วก็มันมันจะขึ้นมาเป็น search result แล้วก็เราสามารถ jump to กลับไปได้ว่า เอ้ย ช่วงนั้นเราคุยอะไรกับเขาบ้าง ก็คือเหมือนเป็นฟังก์ชันคนขี้ลืมนะครับ โดยหลังบ้านมันจะใช้ในส่วนของ semantic นะครับ index นะครับ ในการเก็บนะครับ ในฟังก์ชันนี้เป็นเหมือนเก็บ history ไว้นะครับ ประวัติการแชทสำหรับหลังจากที่ Microsoft เขาทำการประกาศฟังก์ชัน Recall ตัวนี้กลับมานะครับ ทาง Elon Musk นะครับ บอกเลยว่าฉันจะปิดในส่วนของตัวฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เขาก็ทวิตทวิตใน X นะครับ ในส่วนนี้ก็เข้าไปดูกันได้นะครับอีลอนสำหรับ Elon Musk ก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้สำหรับตัว Copilot+ PCs นั้นนะครับ ก็มันจะ build นะครับ มาอยู่ในส่วนของ Windows 11 นะครับสำหรับ Windows 11 เองเราก็จะเจอกับ Paint นะครับ ปกติเวลา Paint คือเราเอาไว้วาดรูปง่ายๆถูกไหมครับ ทีเนี้ยเมื่อเราเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของตัว Copilot+ PCs เข้าไปในรูปแบบของพวก เอ ไอ ต่างๆนะครับ เราสามารถวาดอยู่กรอบด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ใส่ description ลงไปมุมขวาว่าเราอยากบรรยายยังไงให้ให้ เอ ไอ เขาช่วยนะครับ มันก็จะทำการ gen รูปออกมาอย่างรูปเต่าพวกนี้ก็คือเราวาดรูปเต่าง่ายๆด้านซ้าย ด้านขวามันก็จะทำการ gen ตัวรูปเต่าที่เป็นแบบ เอ ไอ ขึ้นมาให้เรานะครับ ในส่วนนี้ฟังก์ชันอ่าอย่างนี้รูปหมานะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถดูได้นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็ฟังก์ชันอะไรเอ่ย แล้วก็ Microsoft นะครับได้ทำการเปิดตัวในส่วนของ Copilot Plus พี ซี นะครับ ก็มันจะมีปุ่ม Copilot อยู่ตรงกลางสำหรับ Windows 11 แล้วนะครับ พวก Copilot ต่างๆ มันก็สามารถทำเป็นหน้าต่างเล็กกลางใหญ่ได้ หรือว่า customize ตามที่เราต้องการได้ แล้วก็สามารถเอารูปนะครับ drag and drop นะครับจาก Outlook นะครับ drag and drop ลงตัว Copilot แล้วก็คุยกับ เอ ไอ ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ง่ายนะครับสำหรับที่ Microsoft เขาทำการเปิดตัว แล้วก็ในส่วนของตัวแล็ปท็อปนะครับแล็ปท็อปก็มีพูดถึงเรื่องของ Surface Pro กับ Surface Laptop นะครับเขาก็จะ build พวกปุ่ม Copilot เข้ามา แล้วก็เปิดตัว Surface Pro ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้ก็ built in สำหรับตัว Windows 11 โดยระหว่าง Surface นะครับ ก็จะมี สอง รุ่น สิบสามจุดแปด นิ้วกับ สิบห้า นิ้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันก็จะมีออกมาหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Acer Asus Dell นะครับ เอช พี Lenovo Samsung พวกนี้นะครับ มันก็จะมี build เรื่อง Copilot พี ซี นะครับ โดยที่จะเริ่มขายในวันที่ สิบแปด June นะครับ ในส่วนนี้ก็แต่ละยี่ห้อก็จะมีบอกว่าขายรุ่นอะไรบ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดตัวของ Microsoft นี่ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า Microsoft ได้มี announcement มาอะไรบ้างในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ